ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจความเชื่อก็ดีหรือว่า สิ่งที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกบางทีเราดูก็เหมือน พอไปอ่านแล้วเหมือนขัดกันนะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง ในประเด็นของพรหมเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงตรัสถาม พราหมณ์ผู้หนึ่ง ว่าเคยเห็นพรหมไหม พราหมณ์นั้นก็ บอกว่าไม่เคยเห็น และอาจารย์ ของท่านน่ะ เคยเห็นไหม ก็ไม่เคยเห็น แล้วก็กลุ่มของอาจารย์น่ะเคยเห็นไหมก็ไม่เคยเห็น แล้วก็อาจารย์ของอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเคยเห็นไหม ที่กล่าวถึงพรหมบูชาพรหมเนี่ยก็ไม่เคยพูดถึงว่าเคยเห็นพรหม แล้วก็ฤาษีที่สร้างว่าคำสวดสรรเสริญพรหมเนี่ย ได้มีการกล่าวถึงไว้ไหมว่าได้เจอพรหมบ้าง ก็ไม่เคยมีการกล่าวว่าเคยมีใครเจอพรหมเลย คราวนี้พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบว่าเหมือนคนที่รัก ผู้หญิงแต่ไม่รู้จักผู้หญิงไม่เคยเห็นหน้าค่าตาไม่รู้ชื่อไม่รู้ว่าอยู่แห่งหนตำบลไหน พระพุทธเจ้าก็ถามพราหมณ์ผู้นั้นว่า ถ้าผู้ชายคนนี้เขาเกิดความรักอย่างเงี้ยเป็นยังไงบอกว่าเลื่อนลอย ใช่ไหมหรือท่านเปรียบเทียบอีกอย่างว่า เหมือน ที่กลางสี่แยกเนี่ยก็มีชายคนหนึ่ง ปรารถนาที่จะขึ้นไปสู่ชั้นพรหม ก็ก่อบันได สร้างบันไดเพื่อขึ้นไปชั้นพรหมพอมีคนเดิน ผ่านมาก็ถามว่าพ่อหนุ่ม สร้างบันไดทำอะไร ก็บอกว่าจะไปหาพรหม คนที่เดินผ่านมาแต่ละคนก็บอกว่าเลื่อนลอย แต่พระพุทธเจ้าทรงตัดประเด็นนี้ก็คือว่าเมื่อไม่เห็นแล้วแล้วจะเชื่อได้ยังไง นะ แต่ก็มี บางพระสูตรนะพูดถึงพรหม พูดถึงพรหมในประเด็นนี้ก็คือว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งแล้วก็เกิดความสงสัยว่า โลกธาตุเนี่ย จะดับไปเมื่อไหร่ นะหมายความว่าโลกและจักรวาลทั้งหลายเนี่ยมันจะดับสูญไปเมื่อไหร่ ก็เกิดความสงสัย ก็นั่งสมาธิ แล้วก็ไปสู่ชั้นเทวสวรรค์ ก็ไปถามเทวดา เทวดาก็ตอบไม่ได้ไม่มีผู้ใดตอบได้พระอินทร์ก็ตอบไม่ได้ ก็เลยขึ้นไปยังชั้นพรหม พรหมเนี่ยก็กำลัง อยู่กับ บรรดาพรหมด้วยกัน พระภิกษุรูปนี้ก็ถาม พรหมผู้เป็นประธานนั้นว่า ท่านรู้จักไหมว่าโลกธาตุเนี่ยจะดับสูญเมื่อไหร่ พรหมก็ไม่ตอบ ตอบแต่เพียงว่าเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่เราเป็นผู้กำเนิดเราเป็นผู้ อะไรต่างๆที่เป็นคุณสมบัติของพรหม ถามถึง3 ครั้ง สุดท้ายไม่ตอบ แต่จูงมือ พระภิกษุรูปนี้ออกไปนอกสถานที่นั้นแล้วบอกว่า เราเนี่ยตอบไม่ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหม นะ จริงๆแล้วพรหมคือผู้สร้างโลกใช่ไหมก็ต้องรู้ทุกอย่างใช่ไหมตอบว่าไม่รู้นะไม่รู้จะตอบไง แต่ย้อนกลับสู่พระภิกษุรูปเนี่ยว่า ท่านเนี่ยเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านเนี่ยทำข้อผิดพลาด ท่านไม่ควรมาถามเราท่านควรถามพระพุทธเจ้า เนี่ยท่านทำความผิดพลาด ที่ไม่สมควรอย่างยิ่งเลย นะนี่ก็เป็นเรื่อง เล่าให้ฟัง ว่า บางครั้งก็เป็นอย่างนี้ บางครั้งก็พระพุทธเจ้าก็เหมือนปฏิเสธความมีอยู่จริงของพรหม คือมันเป็นความขัดแย้งต่อสู้กัน แต่เราเอาเนื้อหาสาระที่ถูกต้องเนี่ยเอามาดีกว่า เพราะว่าประวัติ ของความเป็นมาใน พระไตรปิฎกเนี่ย ถ้าเรายึดหลักกาลามสูตรนะก็คือว่าพระไตรปิฎกก็คือคัมภีร์อย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อย่าเชื่อตามๆกันมา อย่าเชื่อว่าคนหมู่มากเขาเชื่อกัน อย่าเชื่อว่าเป็นคัมภีร์นะอันนี้ก็เราก็ถือหลักอันนี้ต้อง ฟังแล้ววิเคราะห์พิจารณา อาตมาก็ อ่านแล้ววิเคราะห์พิจารณา ก็วางไว้ ในส่วนที่เรา พิจารณาแล้วนะอันนี้ก็กล่าวขึ้นมาเพื่อให้เราพอจะเห็นแนวทาง ว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสแบบนี้นะ แล้วก็ทรงตรัสแบบนี้ นะครับอาเจริญพรเจริญพร